ตอนนี้ช่อง Ikkyusang Channel ของเรานะครับ ก็มีเพจบน Facebook แล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาติดตามเพจ Facebook เพื่อรับข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้นะครับ ก็ขอฝากเพจไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มีกับช่อง Ikkyusang Channel อีกแล้วนะครับ เย้ วันนี้เราอยู่กับเกมสามก๊ก Reborn 3D นั่นเองครับ เย้ วันนี้ผมก็จะมาลองเล่นเกมที่เพิ่งเปิดใหม่เมื่อวานให้ดูกันนะครับ ก็คือเกมสามก๊ก Reborn 3D นั่นเองเป็นเกมสามก๊กนะครับ ซึ่งช่วงนี้ผมค่อนข้างชอบอะไรที่เป็นสามก๊กมากๆเลยนะครับ โอเคครับเซิร์ฟเพิ่งเปิดเมื่อวานนะครับสำหรับเกมนี้นะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักหรือยังไงก็ลองไปโหลดเล่นกันได้นะครับ โดยตอนนี้เซิร์ฟก็จะเปิดมาถึง 5 เซิร์ฟแล้วนั่นเอง <coughs> ขอโทษครับ โดยผมมีตัวหลักแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาลองเริ่มเล่นแล้วก็ลองอธิบายข้อมูลคร่าวๆให้ทุกคนได้ฟังกันก่อนนะครับ โอเค รวมถึงการรี ID แล้วก็ผูกบัญชีด้วยนะครับ โอเคครับ ถ้างั้นเราก็ไปลองเริ่มกันเลย เสียงพากย์เกมนี้ดีมากๆนะครับ ผมรู้สึกชอบมากๆจริงๆนะ เอฟเฟกต์อะไรนี่คือดีไปหมดเลยนะสำหรับเกมนี้นะ แต่ระบบการต่อสู้มันค่อนข้างจะ ผมรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะสำหรับผมนะ แต่ระบบเกมอย่างอื่นเนี่ยคือดีมากๆเลยนะ กาเชิงกาชาไม่เกลือเลยนะครับสำหรับกาชานะ อันนี้ก็คือ เขาเรียกอะไรล่ะ Opening เปิดเกมนะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอ skip ไปเลยนะ โอเคครับ โดยเข้ามาหน้านี้นะครับ เขาก็จะให้เราเลือกตัวละครเป็น ผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ โดยที่จะเป็น เป็นเขาเรียกเป็นอะไรนะ เป็นขุนพลของเรานะครับ เป็นขุนพลหลัก แล้วเราก็ต้องไปหาขุนพลรองต่างๆนะครับ โอเค งั้นผมก็จะมาลองรี ID ให้ดูกันเลย EQ สร้าง โอเคครับ ไปเลย นี่นะครับ เขาก็จะมีเนื้อเรื่องต่างๆ แล้วซึ่งเสียงพากย์เนี่ยเหมือนเขาจะใช้นักพากย์ที่แบบ เป็นคนดังนักพากย์ดังๆเลยนะครับ เพราะว่าเสียงพากย์บางคนเนี่ยคือคุ้นหูมากๆจริงๆนะ โอเคครับ สำหรับเนื้อเรื่องตรงนี้ใครอยากไปดูก็สามารถไปกดดูกันได้นะครับ งั้นผมขอข้ามนะ โอเค นี่นะครับ เวลาต่อสู้นี่ก็คือเอฟเฟกต์ก็ค่อนข้างดีนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันแค่ปวกเปียกไปหน่อยอะไรพวกนี้นะ โอเค นี่นะครับ สามพี่น้องนะครับ เตียวหุยกวนอูเล่าปี่ครับ นี่นะครับ เขาก็จะ เป็นเนื้อเรื่องทุกเกมนะครับ ที่เป็นเกมสามก๊กเขาก็จะมีเนื้อเรื่องพวกนี้มาก่อนนะครับ เป็นคอนเซปต์ของเขาแหละ นี่นะครับสำหรับเล่าปี่เนี่ยเป็นตัว support นะครับ โอเคครับ นี่นะครับ ก็จะมีให้ใช้ท่านะครับเอฟเฟกต์อลังการมากเลยนะครับ โอ้ แรงมากๆเลย โอเคครับ ต่อมาเป็นเตียวหุยนะครับ นี่ขยายร่างด้วย พลังค่อนข้างหลุดโลกมากกว่ามากๆเลยนะครับสำหรับสามก๊กนะ คือบางตัวเนี่ยคือแบบ ว้าวสุดยอดมาก โอเคครับ แล้วก็ตัดภาพมาที่ตัวละครของเราแล้วนะครับ คือเมื่อกี้เขาได้สู้แพ้ไปแล้วนะก็จะกลับมาที่ตัวเราแล้วนอนหลับอยู่นะ โอเคครับ เริ่มเกมเราก็จะได้น้องสาวมั้งครับ เห็นเขาพูด เห็นตัวหลักเราพูดแบบนั้นนะ ว่าตัวนี้น่าจะเป็นน้องสาวเรานะครับ โอเคครับ นี่ผมขอกดข้ามเนื้อเรื่องเลยนะครับ นี่นะครับ เอฟเฟกต์ต่อสู้ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เป็นตัวมอนในด่านแล้วก็ให้เราเคลียร์นะครับ โดยน้องผู้หญิงคนนี้นะครับ เขาชื่อเสี่ยวเถามั้งนะ ถ้าผมจะไม่ผิด ใช่ครับ น้องชื่อเสี่ยวเถานะ น้องน่ารักมากๆนะครับ นี่เสี่ยวเถาน่ารักน่ารัก สำหรับน้องเสี่ยวเถาเนี่ยเป็นตัวฮิวนะครับ เป็น support นะครับ โอเคครับ แล้วเลเวลเกมนี้อัพเวลค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะ นี่ก็จะเป็นเนื้อเรื่องตอนเริ่มเกมนะครับ ว่าเมืองอาณาจักรของเราเนี่ยถูกโจมตีนะครับ โอเคครับ ตรงนี้ skip ไม่ได้นะทุกคน นี่นะครับ เสียงพากย์เขาดีจริงๆนะ โอเคครับ ข้ามเลยนี่เปิดฟังก์ชันทับแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการจัดทีมนะ ซึ่งตอนนี้เรามีอยู่แค่2ตัวนะครับ ซึ่งทีมเนี่ยจะใส่ได้ทั้งหมด6ตัวนั่นเอง โอเคครับ นี่นะ ก็จะเป็นแต่ระบบการเล่นก็จะคล้ายๆเหมือนทุกเกมนะครับ ก็จะมีการเลื่อนขั้น ใส่อาวุธ อัพเลเวล อัพอาวุธนะครับ แล้วก็จะมีพวกท่าประสานต่างๆนะ โอเคครับ ก็มากดสู้เลยนะ มันจะเป็นการสอนนะครับ ซึ่งเราจะหนีไปไหนไม่ได้เลยนะสำหรับการสอนเนี่ย เวลารีไอดีก็คือต้องเวล6เท่านั้นนะครับ ไม่งั้น ก็ไม่สามารถ เปิดกาชาได้นะครับ โอเคครับ นี่ครับ แล้วเราก็จะได้นี่มานะครับเขาชื่ออะไรนะ นี่กองซุนจ้านนะครับ skill ของเขาเนี่ยดีมากๆเลยนะ ผมเห็นแล้วผมรู้สึกชอบมากเลยนะ คือเรียกม้าขาวมาเป็นฝูงเลย นี่นะครับ นี่นะครับ คือแม้แต่ตัวโกงยังเป็นแบบอะไรที่มันหลุดโลกมากๆเลยนะ เป็นทหารยันนะครับ นี่ครับ skill สวยมากจริงๆนะสำหรับเอฟเฟกต์ skill ในเกมนี้นะ ถึงการต่อสู้มันจะดูแบบปอกแปกปอกแปกปอกแปกไปหน่อย แต่ skill นี่คือสวยมากๆจริงๆนะ นี่นะครับ heal นะครับ โอเค เจ้าตัวนี้จะถึกหน่อยนะ โอเคครับ นี่นะครับ เรียกม้า โอเคครับ นี่นะครับ เวล up อีกแล้วนะ คือเหมือน1ด่าน1เวลเลยนะสำหรับเวลแรกๆเนี่ย โอเคครับ มาที่ทับนะครับ เราก็จะได้ใส่ กองซุนจ้านเข้ามานะครับ ซึ่งเขาจะแจกกองซุนจ้านเรานะ เป็นตัวสีส้มนะครับ นี่นะครับ คือการ up level นะ โอเค โอเค เราก็จะเข้ามากอบกู้เมืองต่อนะครับ โอเค ก็คงต้องรอไปนะครับตรงนี้นะ เพราะว่าเราไม่สามารถข้ามอะไรได้เลยนะครับ แต่ผมก็จะอธิบายข้อมูลต่างๆภายในเกมไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ โอเค นี่สำหรับตัวละครตัวนี้สวยมากทุกคน คือผมไม่แน่ใจว่ามันมีให้สุ่มไหมนะสำหรับตัวคนนี้นะ เพราะผมไม่เห็นในตู้กาชานะว่าเธออยู่ก๊กไหนนะ เนี่ยสวยมากๆนะครับ นี่คือตัวโกงนะครับ เตียวก๊กนะ ลอยได้ด้วยใช้เวทมนต์นะครับทุกคน นี่เขามาดูดเศษผลึกของเราไปนะครับ ขโมยไปจากเรานั่นเอง นี่นะครับ หน้าตาก็สมกับเป็นตัวโกงดีนะครับทุกคน <laughs> โอเคลุยเลย หินศักดิ์สิทธิ์ เมื่อกี้คือหินศักดิ์สิทธิ์นะทุกคน นี่นะครับ เรียกมาเลย เนี่ย skill ของเธอคนนี้เป็นการเรียกพายุนะครับ มารวมกันนะ เดี๋ยวยังไม่จำเป็นต้องฮิวก็ได้นะ ตึ๊บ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 โอเคมาแล้ว ผมจะใช้ อ้าว ไม่ทันแล้วทุกคน <laughs> โอเค ปึ๊บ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  เราแย่แล้วครับ เหมือนจะทำสู้ไม่ได้นะครับ แล้วจู่ๆผลึกของที่ตัวโกงแย่งไปนะ ก็ลอยมาหาพระเอกเฉยเลยทุกคน ตัวหลักของเราอะนะ แล้วตัวหลักเราก็เก่งขึ้นมาเฉยเลย ตัวโกงนี้มันร้ายจริงๆนะทุกคน แล้วเหมือนเขาจะมีในกาชาด้วยนะ เหมือนผมเคยเปิดได้ใน ID หลักนะทุกคน โอเค เทพแห่งชะตา ท่านกำลังหิวกระหายอยู่ใช่ไหม นี่นะครับ จู่ๆก็ลอยมาหาเราเฉยเลย แล้วเราก็เก่งขึ้นมาเฉยเลยทุกคน สมกับเป็นอนิเมะนะครับ <laughs> เรื่องแบบนี้เป็นของคู่กันนั่นเอง โอเคครับ ตัวโกงหนีไปเราไปแล้วนะ โอเค กดข้ามไปครับ การรี ID 1 ID เนี่ยน่าจะตกอยู่ประมาณ 10 นาทีกว่านะครับ ตอนนี้เวล4แล้วนะ ถ้าเวล6เนี่ยเราก็จะเปิดกาชาได้แล้วนั่นเอง โอเคครับ พวกโจรผ้าเหลืองถอยทัพนะครับ โอเค นี่นะครับ ก็หายไปเรื่อยๆนะ คือเมืองเราก็พังหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องมาซ่อมเมืองกันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 7 นาทีกว่าๆนะครับสำหรับ ID นะ โอเคครับ ข้ามไปเลยนี่นะครับ ก็คือเมืองหน้า interface หลักของเรานั่นเอง ก็คือเมืองเมื่อกี้นะครับ ซึ่งเราต้องมาซ่อมนะ โอเคครับ เขาก็จะให้เราเกณฑ์ฟรี1ครั้งนะครับ ซึ่งอันนี้การันตีเหมือนกันทุก ID นะครับ ก็คือจกหยงนั่นเอง เป็นก๊กจกนะครับ สวยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ แต่ผมรู้สึกว่าเสียงพากย์มันไม่ค่อยเข้ากับ character เธอสักเท่าไหร่นะ จริงๆผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นแบบสาว fierce หน่อยนะ นี่เสียงแบบเหนื่อยไปหน่อยนะทุกคน นี่นะครับ เสียงเหนื่อยไปหน่อย โอเค นี่นะครับ ก็จะเปิดฟังก์ชันรบนะ ซึ่งเล่นอีกประมาณ2ด่านมั้งครับนะ พูดเนอเลย <laughs> โอเคครับ นี่นะครับ ก็จะมาเล่นตรงนี้นะ ก็จะมาสู้นิดนึง นี่นะครับ นี่คือระบบการต่อสู้นะ ก็คือมาเข้ามาตามด่านเมื่อกี้นะครับ แล้วก็จะมีเกาะต่างๆนะ แล้วเราก็กดสู้ตามปกติเลย นี่ซึ่งระบบ auto มาไวนะครับทุกคน แล้วก็เกมจะมีปรับถึงคูณ2นะ ซึ่งถ้าเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะมีคูณ3เข้ามานะทุกคน ก็ต้องอดใจรอกันหน่อย ซึ่งคูณ2เนี่ยมันก็ไวมากๆแล้วนะ โอเค นี่ครับขึ้นเวล5แล้วนะ ไวมาก โอเคครับ เรามาเอาฟืนนะ มาเอาไม้ เรียกฟืนเลยโบราณมาก นี่นะครับ แล้วก็มากดสร้างปราสาทเรานั่นเอง นี่ครับ โอเค มาที่ dungeon นะครับ โอเค นี่คือ dungeon นะครับ ข้ามผมขอข้ามเนื้อเรื่องนะ นี่นะครับ ก็จะมาให้เรามาสู้ตรงนี้นะ ตัวโกอีกเหมือนกันนะครับ โอเค นะครับ ชื่ออะไรเนี่ย เตียวโป้นะครับ เป็นตัวโกงนะทุกคน นี่ครับ ระบบการต่อสู้ก็น่าจะหน้าตาประมาณนี้เลย ซึ่งเราก็จะต้องหาตัวมาใส่ทีมเพื่อทำให้ทีมของเราแข็งแกร่งขึ้นนั่นเอง โดยการจัดทีมเนี่ย ถ้าเล่นเป็นก๊กนะครับ จะทำให้ทีมเราโหดไวนะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากเล่นเป็นก๊กเกมนี้ก็สามารถเล่นได้นะครับ เพราะว่าตอนเลเวลที่เราสูงๆแล้วเนี่ย ไอ้การปลดคู่หูเนี่ยมันจะเป็นการปลดแบบ อยู่ถาวรนะครับ จะไม่หายไปเหมือนเวลาเราถอดตัวละครออกอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถเล่นรวมก๊กได้นะครับ ซึ่งคนส่วนมากเขาก็จะเล่นกันเป็นรวมก๊กนี่แหละนะครับ เพื่อความ อรรถรสนั้นในการเล่นนะครับ ฟินๆไปนะครับ จะเล่นก๊กมั่วมันก็ดูไม่ mass กันนะอะไรอย่างนี้นะ โอเค หีบทองคำครับ เดี๋ยวเราใส่อาวุธเสร็จเขาก็จะเลิกสอนเราแล้วนะ ซึ่งพอเราถึงตรงนี้เราไม่สามารถออกไปไหนได้เลยนะครับ นี่ครับก็คือการระบบการตีบวกอาวุธนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเล่นเบื้องต้นนะครับ ก็คือแบบเขาจะให้เราเล่นแค่เท่านั้นนะ แล้วเราก็สามารถกดมาออกได้แล้ว กดออกมาได้แล้ว นี่นะครับก็คือ interface ที่เปิดตอนแรกนะครับ ก็จะมีตำหนักเจ้าเมืองนะ เป็นระบบ VIP ตรงนี้นะครับ ซึ่งเกมนี้จะแจกระบบ VIP เรานะครับ 2 VIP นั่นเอง เราจะขึ้น V2 ได้นะครับ แล้วเราก็จะได้ชุดแฟร์ตอน VIP 8 นะครับ ซึ่งชุดแฟร์เนี่ยดูดีมากๆเลย เป็นธนูแล้วก็เหยี่ยวสีเขียวนะครับ โอเคครับ ต่อมาก็เป็นหอคนดังนะครับ ที่เปิดตอนต้นเกมก็จะเป็นบุคคล ที่เทพๆภายในเซิร์ฟของเรานั่นเองนะครับ ก็จะเป็นหอคนดังนะครับ ก็คือการเอารวมเอาคนเทพๆมา ขึ้นแท่นให้เราได้กดไลค์ได้ชมกันนะครับ ว่าพลังเขาเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะ นี่ก็คือเลเวลเขานะครับ โหเซิร์ฟ5นี่เหมือนจะเพิ่งเปิดเมื่อตอนกี่โมงเนี่ย เวล30กว่าแล้วนะทุกคน โอเคครับ ก็มาเข้าสู่ช่วงการรี ID ของเราแล้วกันนะครับ นี่คือที่เปิดกาชานะครับ ก็คือตรงเกณฑ์นะ นี่นะครับโอเค นี่นะครับสำหรับการรี ID นะครับก็จะมาตรงนี้นะครับจับต่อเนื่อง50 ครั้งนะครับโดยที่เราจะต้องกดตรงนี้ก่อนนะครับกิจกรรมสีสันกดลูกศรนะครับ มันก็จะมีขึ้นมาว่าจับต่อเนื่อง50 ครั้งนั่นเองโอเคแล้วเราก็กดรับทันทีนะครับ จึ๊บเราก็จะได้ที่สุ่มกาชามา50 อันเลยนะครับทุกคนแล้วเราก็จะมาสุ่มตรงนี้นะครับซึ่งถ้าเราสุ่ม ตรงเกณฑ์ขุนพลดังเนี่ยครบ100 ครั้งแล้วนะครับไอ้ตรงเกณฑ์ค่ายเนี่ยมันก็จะเปิดนะครับเป็นการที่เราสามารถเลือกก๊กเปิดได้นั่นเองสุดยอดมากๆเลย ซึ่งกาชาเกมนี้มันไม่เกลือนะครับเดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูนะโอเคครับมาเริ่มกันที่10 ครั้งแรกกันเลยนี่คือระบบการเปิดกาชาของเขานะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับเนี่ยเปิดได้ตัวแดงตัวหนึ่งเลยนะครับเริ่มมาก็ได้ตัวแดงแล้วนะ โอเค ได้ใครเอ่ยได้เอียนสีนะครับทุกคนเป็นก๊กบุยนะสำหรับเอียนสีเอียนสีเซิร์ฟเนี้ยคือสวยมากๆนะทุกคนนี่นะครับนี่ สวยมากๆจริงๆนะครับเป็นพระจันทร์นะครับแล้วก็กุหลาบไปต่อกันที่ครั้งที่2กันเลย ตัวแดงตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวส้มตัวหนึ่งคือแทบจะการันตีตัวแดงทุกแพ็คเลยนะครับได้โลติดนะครับอันนี้ก๊กอะไรวะตัวละครเขาดูดีมากๆเลยนะครับอ๋ออยู่ก๊กฮั่นนะครับเหมือนองเมียวจิเลย โอเคครับไปกันต่อโอเคครับนี่ก็ได้ตัวแดงอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บได้ตันก่งนะครับทุกคนโอเคเลยไปกันต่อเลยครับ โอเคครับนี่ได้แดง2ตัวเลยทุกคน เนี่ยนะครับ late game ไม่เกลือนะครับได้เสี่ยวเกี้ยวนะครับเสี่ยวเกี้ยวน่ารักมากเลยทุกคนแล้วก็ได้อ้วนเซี่ยวนะ โอ้ยน่ารักจังเลยอยู่กกง้อนะครับส่วน อ้วนเซี่ยวนี่อยู่ไอ้นั่นนะครับ ฮั่นนะครับก็คือไร้กกนะสำหรับกกฮั่นเนี่ยโอเคครับครั้งสุดท้ายนะครับได้ตัวแดงอีกหนึ่งตัวพรึบตัวอะไรเอ่ยเตียนอุยนะครับทุกคน โอเคครับนี่ก็คือการเปิดกาชานะครับซึ่งมันไม่เกินจริงๆนั้นเนี่ยผมเปิด5ครั้งผมได้ตัวแดงทุกแพ็คเลยนะ นี่นะครับเราได้ก๊กบุยมา2คนนะครับก็คือเตียนอุยกับเอียนสีนะแล้วก๊กจกเราไม่ได้เลยนะครับแล้วเราก็ไปได้ง้อนะครับได้เสี่ยวเกี้ยวเสี่ยวเกี้ยวน่ารักมากๆทุกคนดูสิ นี่น่ารักมากเลยเป็นแมวใช่ไหม แล้วก็เราได้ก๊กฮั่นมาเยอะอยู่นะครับก็จะเป็นโลติดตันกงแล้วก็อ้วนเซี่ยวนะครับคือถ้าจะเล่นไอดีนี้ก็คงต้องเล่นแต่ตัวผมชอบตัวละครตัวนี้มากเลยเนี่ยเป็นสายอะไรวะ เป็นโจมตีนะครับซึ่งไม่เหมือนเลยน่าจะเป็นนักเวทอะไรพวกนี้มากกว่านะแล้วตันกงเป็นซับนะครับ แล้วก็อ้วนเซี่ยวเป็นนักดาบนะครับโอเคนี่นะครับก็คือระบบการเปิดกาชานะครับ เดี๋ยวผมจะลองผูก ID ให้ดูนะครับโอเคไม่รู้ว่าจะผูกได้หรือยังนะเพราะเขาบอกว่าต้องเล่นไปก่อนสักพักนะครับงั้นเดี๋ยวผมจะเล่นอีกด่านหนึ่งแล้วกันนะ โอเคเดี๋ยวผมจัดทับใหม่ก่อนนะ เอาเป็น ผมเล่นเป็นไอ้นี่แล้วกันนะฮั่นก๊กนะ โอเคใส่โลติดเลย แล้วก็ตัว support นี่เปลี่ยนเป็นตันกงนะครับ ซึ่งตอนนี้ตัวละครที่ดีที่สุดในเกมก็จะเป็นพวกตัวแดงนี่แหละครับ เพราะว่าตัวลุงยังไม่เข้านะ ไม่มั่นใจด้วยว่ามีหรือเปล่านะ เพราะตอนนี้มันไม่มีเลยนะครับ โอเค นี่เราก็จัดทีมเรียบร้อยแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปสู้กันดูนะครับสำหรับทีมนี้นะใช่ครับ แล้วมันจะมีการจัดทัพได้ด้วยนะครับ คือการจัด position ของตัวละครเรานะครับ นี่นักดาบก็ไปอยู่ข้างหน้า support อยู่ข้างหลังอะไรแบบนี้นะครับ เป็นเหมือนคล้ายๆเกมผจญภัยทั่วไปนะครับ ที่มีตัวละครเป็นสายอาชีพนะผมชอบระบบนี้มากๆเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมลองเล่นอีกด่านหนึ่งแล้วจะลองออกไปผูก ID ให้ทุกคนดูกันนะครับ ศัตรูปรากฏตัว เป็นคนที่มุดดินได้นะครับ <laughs> โอเค อ๋อเขาเป็นนักดาบนะครับ แต่เขาเป็นการเหวี่ยงดาบนะ <laughs> โอ้ ร่มเขาดูดีมากเลยทุกคนดูสิทุกคน คือร่มเต็มเลยอ่ะ ถบไวมากทุกคน คือเมื่อกี้ร่มรุนแรงมากอ่ะ โอ้ น่าเล่น น่าเล่น น่าสนใจนะครับสำหรับตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปตัวละครแยกด้วยนะครับ ว่าแต่ละก๊กเนี่ยมีตัวไหนเก่งบ้างไม่เก่งบ้างอะไรแบบนี้นะครับ โอเคครับ ผมลองเล่นไปด่านหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวผมจะลองออกไปผูก ID ดูนะครับ ก็คือโดยที่เราเข้ามาหน้าตัวละครของเรานะครับ แล้วก็กดเปลี่ยนบัญชีนะ นี่ มันก็จะเด้งออกมาหน้านี้ใช่ไหมครับ แล้วให้เรากด ID Grace เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเข้าไปเล่นนะครับ อ้าว อ๋อ โอเคครับทุกคน เขายังไม่ให้เราผูกนะครับ เราต้องเล่นไปอีกนั่นเอง งั้นเดี๋ยวผมขอตัวเล่นสักพักหนึ่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันครับ โอเคครับ ระหว่างเล่นผมเปิดกาชาได้อีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวผมก็จะมาเปิดกาชาให้ทุกคนดูโดยแบบไม่มีตัวนะครับ ซึ่งเนี่ยเรามีตำลึงอยู่ทั้งหมด 3,280 นะครับ ซึ่งล็อกอินวันแรกเนี่ยเขาแจกมาทั้งหมด 1,888 นะครับ เราก็มากดเครื่องหมายบวกตรงการ์ดที่เราจะสุ่มนะครับ ก็คือเทพนะ แล้วเราก็มากดซื้อ 10 ตั๋ว 2,800 นะครับ ซึ่งมันจะประหยัดกว่าการซื้อทีละใบนะครับ โอเค แล้วก็มาสุ่มกันเลย ก็น่าจะเป็นตัวแดงนะครับ ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเกลือนะ อ่ะ ทุกคนเกลือจริงๆด้วย ได้ส้มมา3ตัวเลยนะครับ ได้ โอเคครับ ตัวมีหมดแล้วนั่นเอง นี่ก็คือตัวส้มที่ได้มานะครับ ก็เมื่อกี้เกลือนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ โอเค เดี๋ยวผมคิดว่ามันน่าจะผูก ID ได้แล้วนะ โอเคครับ ก็กดเหมือนเดิมนะครับ กดเปลี่ยนบัญชี แล้วก็เข้ามาหน้านี้เหมือนเดิม กด ID Grace นะครับ ทำไมมันไม่ได้ป่ะ แป๊บนึงนะครับ อ๋อ โอเค ผมไปหาข้อมูลมาแล้ว โอเค ผมดูแล้วทุกคน ผมลืมไปว่า ID นี้ผมผูกบัญชีไปแล้ว มันก็เลยไม่ขึ้นเนอะ แย่จริงๆเลยลืมเช็คก่อนนะทุกคน ก็เอาแบบนี้แล้วกันนะครับ คือเนี่ยถ้าเรากลับมาหน้านี้แล้วนะครับ ให้เรากดตรง Grace ID นะครับ แล้วมันจะมีให้ขึ้น Protect ID นะครับ เพื่อนๆก็ใส่ เมลของเพื่อนๆเข้าไปนะครับ แล้วก็ password ที่ตัวเองจำได้นะครับ แค่นั้นก็จะเป็นการเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการผูกบัญชีนะครับ ซึ่งผูกง่ายมากๆเลย ก็อย่าลืมไปลองทำกันนะครับ โอเคครับ นี่ก็คือการลองรี ID แล้วก็ลองแนะนำเกมแบบคร่าวๆ และวิธีการผูกบัญชีนะครับ โอเค ถ้างั้นวันนี้ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ